อยู่บ้านชั่น อยู่บ้านท่าน อย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควาย ให้ลูกท่านเล่น สวัสดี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 เพื่อนเพื่อนทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ ได้อะไรกินข้าวล่ะ วันนี้ พาท่านผู้ชมมาดูบังลั่นใส่ เมื่อวานปลาไหล พอจะ มีติดสักตัวไหม นี่แหละสายตรง สายตรง สระตรงนี้แหละ สระน้อยๆ ฮะ ไม่ขอเยอะสี่บังลั่น ขอแค่ตัวเดียวก็พอ <laughs> นี่แหละใส่ตรงนี้แหละ เอานะ ลองดูนะคุณผู้ชม ว่าจะมาหรือเปล่า ทำจากท่อ พี วี ซี ง่ามันก็ ลิ้นมันเราก็ทำใหม่ ไม่โดนนี่ เยอะ อันแรก ไม่ติด ต้องลองดูอย่าให้โทรศัพท์มันตกลง ใส่น้ำกันแล้วกันยิ่งไม่มีเงินใช้ด้วย เอานะ ไปดูแบบจะๆเลย งานนี้มีเฮไหม เงียบอีกเยี่ย บ้างที่สาม เขาเอาไปกินหมดแล้วมั้งแถวนี้ บ้างที่สามก็เงียบ <laughs> บ้างสุดท้าย เงียบอีก ใส่เหยื่ออะไรใส่เหยื่อปู เอาละครับ <laughs> ไม่มีโดนเลย งานนี้กินเกลืออีกแล้วคุณผู้ชม ย่า ทำงาใหม่ ทำงาใหม่ ยังไม่หมานอีก ใส่เหยื่อปู เงียบอีก วันหลังล่ะ จะลองอีกครั้งหนึ่งใส่เหยื่อเชอรี่ นี่คุณผู้ชม งานนี้กินเกลืออีกแล้วครับท่าน ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ จบข่าวงานนี้กินเกลือ